แล้วว่าผมเน้นตัวนี้เขียนตรงนี้แล้วกันไม่พอ งวดนี้ผมเน้นที่หนึ่งแปดนะครับแล้วบังเอิญไอ้หนึ่งห้าผมเนี่ยมันมาอั้นอีก จัดเลยนะถ้าที่ไหนยังไม่อั้นจัดหนึ่งแปดจัดหนึ่งห้าจัดเลยครับงวดนี้ผมคิดว่ารัฐบาลมีหนึ่ง ผมว่ารัฐบาลมีหนึ่งนะพี่คนนี้บอกว่าให้วันที่แปดแล้วค่ะ แต่เลขผมอ่ะเจ๊เขาปล่อยให้เจ็ดห้าแปดใช่ไหมเออแล้วเขาให้เม็ดเดียวห้าแปดแต่ของผมอ่ะให้เม็ดเดียวห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งแปด แล้วผมให้ตัดเล่นก็จะได้หนึ่งแปดหนึ่งห้าแล้วก็ห้าแปดซึ่งไม่ตรงกับของเจ๊นะครับอ่ะส่วนสามตัวงวดนี้ผมให้ห้าหนึ่งเจ็ด สวย เลขผมก็อั้นแล้วนะห้าหนึ่งแปดอ่ะ ห้าหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ด ส่วนเม็ดเดียวงวดนี้นะ ผมปล่อยให้พี่แล้วนะครับก็คือ เม็ดเดียวงวดนี้ก็คือห้าหนึ่งแปดนะครับชอบมาก ชอบจริงๆ ก็คือเนี่ยเลขตัวนี้ห้าหนึ่งแปดนะครับ อางวดนี้ตัวที่ผมชอบนะ ผมจะวงให้พี่เลยนะ งวดนี้ผมฟันหนึ่ง รัฐบาลนะครับเด่นหนึ่ง เน้นหนึ่งแปด กับหนึ่งห้า อันนี้คือตัวเน้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะคือหนึ่งเจ็ด ห้าแปดอั้นแล้วแต่ก็ใจก็ชอบอะ แต่ใจคือชอบอะเนี่ย ส่วนเม็ดเดียวผมเน้นให้ตัวนี้นะครับอ่ะผมให้แค่นี้งวดนี้ ผมให้แค่นี้แหละผมให้แค่นี้นะครับผมให้แค่นี้เอาแคปได้เลย แคปได้เลยพี่แคปเลยครับเจ็ดร้อยหนึ่งคนดูสวัสดีครับแคปไปเลยครับ น้ำพริกรหัสอะไรน้ำพริกรหัสนอหนูสี่ครับ นอหนูสี่เลยพี่นอหนูสี่ได้สี่รสชาติ น้ำพริกนะนี่ให้ดูน้ำพริกจะมีน้ำพริกปลาทูนะครับ น้ำพริกปลาข้าวสารเดี๋ยวผมจะให้ไป น้ำพริกหอยลายนะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกหมึกสะดุ้งนะครับ แล้วก็ อันนี้ทีเด็ดเลยน้ำพริกปลาอินทรีนอหนูสี่ครับพี่พิมพ์นอหนูสี่ได้เลย สี่กระปุกสองร้อยบาทปกติกระปุกละหกสิบหกสี่ยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่สองร้อยค่าส่งเหมาห้าสิบเก้าบาทใครสนใจพิมพ์นอหนูสี่เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกันแล้วนะ ผมขอรีบเลยพี่เพราะว่า เดี๋ยว ผมมาวิเคราะห์ไอ้ดาวโจนส์อีกเดี๋ยวผมจะไม่ได้พัก พิมพ์เลยครับใครจะเอานอหนูสี่ ใครจะเอาพิมพ์นอหนูสี่เลย ใครจะเอาพิมพ์นอหนูสี่ครับ ส่วนใครที่เข้ามานะพี่ฟังอีกรอบหนึ่งผมจะ ใครที่เข้า โอ้ยหนึ่งมาจริงๆด้วยพี่ หนึ่งอะไรครับ หนึ่งหกหรือเปล่า มีหนึ่งจริงๆด้วยนะ มีหนึ่งจริงๆด้วยนะพี่พี่ เรามาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับจะเป็นเลขอะไร แล้วผมบอกพี่แล้วใช่ไหมว่างวดนี้ผมชอบหนึ่งถ้าหนึ่งมาได้นะงวดนี้จะเป็น จะเป็นหนึ่ง หนึ่งสี่นะครับ ถ้าหวยไทยมาได้นะถ้ามาหนึ่งนะ พี่ลูดหนึ่งเลยรัฐบาลนะวิ่งหนึ่งล่างเลยครับ วิ่งหนึ่งล่างเลยนะหนึ่งวิ่งล่างวิ่งบนเลยวิ่งหนึ่งล่างวิ่งล่างวิ่งบนหรือจะวิ่งหนึ่งกับห้าเลยถ้าจะวิ่งสองตัว แต่ผมมั่นใจว่างวดนี้ต้องมีหนึ่ง แต่สูตรมันชนกันที่ห้างวดนี้หรือมันจะออกหนึ่งห้า เด่นหนึ่งนะถ้าหนึ่งมาได้นะ ถ้ามาได้นะ จะต้องต้องมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเท่านั้นถ้าหนึ่งมันมา ใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ข้างล่างอ่ะเรามารู้ตัวสุดท้าย ผมบอกแล้ว ผมบอกปู่ย่าแล้วว่างวดนี้ขอให้มีหนึ่งแล้วผมขนลุก เลขเนี้ยพี่เอาไปเล่นรัฐบาลเอาไปเล่นออมสินธกสได้นะครับหรือจะไปเล่นจิ้มลาวพวกนี้ก็ได้ จิ้มลาวจิ้มจิ้มนอยก็ได้นะครับอ่ะดูต่อ ผมชอบมากเลยนะงวดนี้ผมชอบหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ชอบมากเลยหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดทีเด็ดเร็วงวดนี้ อ่ะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายไม่เห็นใช่ไหมมัน ทำยังไงให้มันเห็นดี แป๊บนึงนะ อันนี้สำหรับคนที่มาไม่ทันนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มาไม่ทันเอาแคป รัฐบาลงวดนี้เด่นหนึ่งกับเด่นห้าฟันหนึ่งนะครับ เน้นไปที่หนึ่งแปดกับหนึ่งห้านะครับ หนึ่งแปดกับหนึ่งห้าจะเป็นตัวเน้นสำหรับงวดนี้นี่ให้เน้นสองหาง เม็ดเดียวงวดนี้ให้ห้าหนึ่งแปดนะครับ เอาแคปเลยครับ ขออย่าให้ตรงกับเลขอั้นแล้วกันเนาะ หนึ่งอะไรเรามาลุ้นอุ้ยหนึ่งอะไร หนึ่งเจ็ด โอ้ยสัตว์ หกหนึ่งเจ็ดหรือเปล่าพี่พี่คิดว่าเป็นเจ็ดไหม ใครคิดว่าเป็นเจ็ดไหนใครคิดว่าเป็นเลขเจ็ดบ้างเอาดู ตัวสุดท้ายพี่ว่าเป็นเลขอะไรกันบ้าง เป็นเจ็ดไหม ใช่ครับหนึ่งกับหนึ่งหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะ เป็นหนึ่งเก้าก็ได้นะจ๊ะเออ อ้าวตรงกับเลขในของผมเลยอ่ะ แชร์ไปแล้วสองกลุ่ม แล้วพี่ดูนะถ้าตัวสุดท้ายเป็นเจ็ด นะ มันตรงกับเลขของผมเลยเนี่ยเห็นไหมเก้าหนึ่งเจ็ดผมให้ ไม่แน่นะอาจจะออกตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะมันกลับหัว เพราะหกกับเก้ามันตัวเดียวกันอยู่แล้วเอาใครยังไม่แคปแคปครับ รัฐบาล ออกอะไร ยังไม่ออกเลยยายหวยไทย อาเจ็ดจริงๆด้วยพี่พี่
โป๊ะ
เลขเจ็ดจริงๆด้วยนะครับ
โอ้ย
เลขสวยด้วยอ่ะ ห้าร้อยสี่สิบเก้าคนดูครับพี่สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อ่ะเห็นเลขอะไร